ทุกคนครูให้ฟรี หนึ่ง การตัดวิดีโออะค่ะต้องสั้นๆหนึ่งถึงสามนาทีเท่านั้นห้ามเลยห้ามเกินห้ามอะไรทั้งสิ้นสองค่ะสองคืออะไรสองคือจั่วหัว จั่วหัวให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดแล้วจั่วหัวให้แรงๆเช่น สมมุติคุณตัดคลิปตัวเอง ที่คุณเคยแบ่งปันว่าเนี่ยค่ะเคยไปฟังครูพี่พรมาครูพี่พรบอกว่าถ้ากราบผัวแล้วนะคะชีวิตผัวจะดีขึ้นอ่าผัวจะเป็นคนดีขึ้นแล้วผัวจะรวยขึ้นเสร็จแล้วพอรวยขึ้นเขาก็เอาเงินมาให้เราหรืออะไรก็ตามคุณอาจจะไปแบ่งปันซ้ำ สมมติว่าคุณไปตัดช็อตแบบนี้ค่ะ ทุกคน ให้คุณจั่วหัวเลยกราบผัว ตัวเดียวเลย แล้วอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตำแหน่งนั้นเข้าใจไหมคะนี่เรียกว่าการใส่หัวข้อคอนเทนต์ ที่โดนโดนตำแหน่งโดนโดนหนึ่งตำแหน่งโดนสองตัวใหญ่ๆสามคำโดนเข้าใจนะคะในคลิปโอเคนะ โอเคนะง่ายไหมง่ายมาก